ทำไมกันนะ มื้อนี้มาซ่อมโรงสีครับพี่น้องโรงสีน้อยนี่ครับนี่ นี่อยู่หน้าปลาทองครับนี่เออเอาเปิดให้เบิ่งเนี้ยมันเป็นเลยอากาศมัน
มันก็อึ้งแล้ว
มันอึ้งเปิดลงใหม่เนี่ยอืม แต่ว่าเขาเพราะว่ามันอึ้งนะครับเสียงมันอึ้งนะครับผมมาเบิ่งเนาะ อ่านะครับมันบ่หมุนนะครับเนาะเออมันบ่หมุนนะครับเด้อ ตัวนี้เด้อพืชบ่บ่พืชเนาะอ่าโอเคโอเคเดี๋ยวทำการเช็คก่อนเด้อ ต้องเฮ็ดให้เบิ่งก่อนที่เฮาสิซ่อมหรือคือก่อนซ่อมกำลังซ่อมต้องต้องเห็นความแตกต่างนะครับผมอ่ะเดี๋ยวทำการแก้ไขก่อนนะครับเด้อแล้วสิมา สรุปให้ฟังนะครับว่ามันเกิดจากอย่างเนาะ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้รื้อ อันมอเตอร์ออกมานะครับนี่นะครับเป็นฝาครอบที่ว่าตัวนี้ใน การต่อสายในเราต้องมาไล่ ระบบมันรวมถึงตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น selector นะครับ เป็น เป็นสวิตช์ selector เลือกว่าสิหมุนซ้ายหมุนขวานั่นเองนะครับตัวนี้จะเห็นว่า เนี่ยเป็นสนิมนะครับเดี๋ยวเบิ่งก่อนว่าหน้า contact มันสัมผัสหรือเปล่านะครับเนาะ บางทีมันเจอขี้ฝุ่นเข้าไปตรงหน้า contact มันอาจจะบุครบสายนะครับ เดี๋ยวทำการไล่ก่อนนะครับผม บนหน้ายากนะครับตัวนี้เนาะ เดี๋ยวขอเช็คให้ละเอียดก่อน ครับผมซ่อมเรียบร้อยแล้วครับบาทนี้นะครับสาเหตุของการ ที่มอเตอร์โรงสีบ่หมุนนะครับเกิดจากตัว ค่าความจุของ capa นะครับ cap run cap start นะครับ มันเสื่อมค่านะครับค่าค่าความจุลดนะครับก็เลยเปลี่ยนตัวใหม่นะครับเอาบัดนี้ลองดูอัน อัน ฝาทอง นั่น นะครับใช้งานได้คือเก่านะครับผมมาเด็กไปได้ ก็ครับพูดครับผม โอเค ทำมาแล้วฝากก็ติดตามมานำเนี่ยครับพยายามซ่อมโรงสีบอกครับเดี๋ยวผมไปซ่อมให้นะครับ
มันทำผมแล้วมันทำก่อน
เออเอาลองบดบดบดทำมึงเนาะ นี่เอ้ย จวดแน่นอนครับผม รายการครับ ไปเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม <laughs>